พี่ๆเคยเจอหุ้นลักษณะอย่างนี้หรือเปล่าครับหุ้นที่เราคิดว่าย่อตัวนะครับเราเลยไม่ได้ขายใช่ไหมครับแต่ราคาเขาครับกลับลงเอาลงเอาหรือพูดได้เหมือนกันนะครับว่าเราอะครับอาจจะหาจุดขายในราคาสูงครับที่ช้าเกินไปแล้วนั่นเองนะครับแต่บางทีอะครับถ้าเกิดเราขายหุ้นตัวนั้นใช่ไหมครับแต่หุ้นตัวนั้นกลับวิ่งต่อครับทำให้พี่ๆบางคนนะครับบอกว่าหาจุดขายไม่เป็นหรือไม่รู้ว่าจะขายตรงไหนกันดีนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาแชร์ทริคและเทคนิคนะครับการหาจุดขายในราคาสูงด้วย indicator หรือฟังก์ชัน RSI กันนั่นเองนะครับเรียกว่าถ้าเกิดพี่ๆคนไหนครับที่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตอยู่แล้วกำลังหาจุดขายอยู่ครับก็สามารถนำวิธีเนี้ยไปปรับใช้การใช้งานกันได้เลยนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเริ่มกันนะครับฝากพี่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดพี่ๆพร้อมกันเรียบร้อยแล้วมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับกับการหาจุดขายราคาสูงนะครับด้วย indicator หรือฟังก์ชัน RSI กันนะครับสำหรับตัวฟังก์ชัน RSI อะครับพี่ๆบางคนอาจจะไม่ได้เข้าใจหรือเรียกว่ายังไม่ได้เคยเรียนรู้ตัวฟังก์ชันนี้มาก่อนนะครับก็สามารถกลับไปเรียนนะครับในช่องหรือช่องนี้ได้เลยนะครับทางผมอะครับก็ได้มีสอนในตัวของในการหาจุดซื้อของฟังก์ชัน RSI มาบ้างแล้วพี่ๆก็สามารถเข้าไปเรียนในส่วนนั้นได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของจุดขายกันดีกว่านะครับว่าจุดขายของเขามีอะไรกันบ้างนะครับจุดขายนะครับผมจะขออนุญาตแบ่งเป็นสองจุดขายด้วยนั่นเองนะครับเริ่มจากจุดขายแรกเลยจุดขายแรกนะครับคือจุดขายที่ RSI ของเขาครับเกิดสัญญาณ overbought นั่นเองนะครับตรงนี้ผมอยากให้พี่ๆเข้าใจนะครับว่าตรงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณเล่นสั้นนั่นเองนะครับแล้วก็จุดขายที่สองนะครับคือจุดขายที่เป็น RSI นะครับบวก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับบวกกับอีกจุดหนึ่งครับคือราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ นะครับตรงนี้จะเป็นลักษณะของการเล่นรอบนั่นเองนะครับซึ่งสองจุดขายเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างให้พี่ดูนะครับแต่ขอเน้นย้ำอีกจุดหนึ่งนะครับคือจุดขายที่สองเนี่ยครับจุดขายที่สองเนี่ยครับจะเป็นลักษณะในการ confirm จุดขายนั่นเองนะครับบางทีครับจุดขายที่มี RSI เกิด overbought อย่างเดียวครับมันอาจจะเป็นจุดขายที่ไม่จริงและราคาเขาอาจจะเป็นการไปต่อได้ครับเราอาจจะเอาจุดขายที่สองตรงนี้ครับมา confirm ได้นั่นเองนะครับ เรามาดูจากตัวอย่างเลยฮะตัวอย่างที่พี่จะสังเกตเห็นตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมฮะราคาเขามีการขึ้นย่อใช่ไหมฮะย่อลงมาบ้างนะครับตามเส้น RSI เลยแต่ก็จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับว่าเส้น RSI ของเขาครับก็อยู่ในช่วง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับซึ่งหลังจาก ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ขึ้นไปเรื่อยๆครับราคาเขาก็มีการขึ้นต่อเรื่อยๆใช่ไหมฮะตามเส้น RSI เช่นเดียวกันฮะ ไปเรื่อยๆครับจนถึงจุดนี้ฮะที่ราคาของเขามีการอะไรฮะเส้น RSI ของเขาครับตัด เจ็ดสิบห้า ตัดขึ้น เจ็ดสิบห้า ตรงนี้ครับก็เป็นสัญญาณที่บอกเหมือนกันนะครับว่าเป็นจุดที่เกิด overbought แล้วนั่นเองนะครับเป็นสัญญาณแจ้งเตือนนะครับว่าราคาครับก็มีโอกาสที่จะย่อลงต่อได้นั่นเองนะครับอ่ะหลังจากเกิดแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะขายตรงไหนล่ะตรงจุดนี้ครับเราก็สามารถเอาจุดขายตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับคือ จุดขายที่ RSI ของเขาครับหลุด เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับ จุดขายที่ RSI อะครับหลุด เจ็ดสิบห้า ครับก็ตามตัวอย่างนะฮะคือจุดนี้ใช่ไหมฮะ RSI ของเขาครับหลุด เจ็ดสิบห้า แล้วก็ตรงเนี้ยเราก็สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งเลยฮะตัวอย่างหนึ่งอะครับพี่จะสังเกตจากวงกลมสีขาวที่ผมวงให้ก่อนนะครับคือจุดนี้ใช่ไหมฮะที่ RSI ของเขาครับต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ครับก็เป็นจุดขายได้นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับที่ RSI ของเขาครับมันมีการขึ้นมาและตรงนี้เราก็สามารถตีเป็นสัญญาณเตือนได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดมีพี่บางคนครับที่ถามว่าเอ๊ะตรงจุดเนี้ยครับที่ผมวงไว้ครับตรงสองจุดเนี้ยมันก็ตีเป็นจุดขายได้เหมือนกันนี่เพราะว่า RSI ของเขาครับต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ครับตรงจุดเนี้ยครับเราก็สามารถเอาฟังก์ชัน เอ็ม เอ ซี ดี ที่ผมบอกครับกับเส้น เอ็ม เอ ครับมาดูประกอบได้นั่นเองนะครับซึ่งในตัวเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะสอนในคลิป ในวิธีต่อไปด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนี้อีกตอนหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะดูวิธีต่อไปนะครับเหมือนกันเลยฮะ RSI ของเขาอะครับต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมฮะหรือหลุด เจ็ดสิบห้า ครับเราก็สามารถตีเป็นจุดขายได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับวิธีนี้ครับที่ผมบอกพี่ๆ กันนะครับว่าบางทีอะครับการเราการที่เราจะดูแค่จุดขาย RSI อย่างเดียวครับมันอาจจะไม่พอครับเราอาจจะต้องใช้ตัวอื่นนะครับในการช่วยดูเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับ จุดอื่นนะครับที่เราช่วยกันดูเพิ่มนะครับคือตัวเส้น เอ็ม เอ ใช่ไหมฮะเส้น เอ็ม เอ แล้วก็ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับที่เราจะมาดูเพิ่มด้วยนั่นเองนะครับตัวเส้น เอ็ม เอ นะครับที่เราจะดูเพิ่มครับมีอะไรบ้างครับคืออะไรฮะคือราคาปิดของเขาครับต้องหลุดเส้น เอ็ม เอ นั่นเองตัว RSI ของเขาอะครับก็ต้องอยู่ในช่วง เจ็ดสิบห้าถึงห้าสิบ นั่นเองนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี อะครับก็ต้องเป็นจุดที่เกิด Dead Cross นั่นเองนะครับซึ่งสามจุดนี้ครับก็บอกได้เหมือนกันนะครับว่ายิ่งมีจุด confirm ที่เพิ่มหรือเยอะมากเท่าไหร่อะครับตรงจุดนี้ครับก็จะเป็นจุดที่เพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะครับว่าราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้นั่นเองนะครับจากตัวอย่างเลยครับพี่ๆจะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมฮะราคาของเขาครับมันหลุดลงเลยใช่ไหมฮะในช่วงนี้ราคาของเขามีการหลุดลงนะครับ RSI ของเขาอะครับก็มีเรียกว่าต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมฮะแล้วก็อยู่อยู่ในช่วง ห้าสิบ ด้วยนั่นเองอีกสิ่งหนึ่งนะครับคือเกิดจุดอะไรฮะเกิดจุด dead cross ในช่วง เอ็ม เอ ซี ดี ได้นั่นเองนะครับ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งเลยครับอีกตัวอย่างหนึ่งเหมือนกันเลยครับพี่ๆจะสังเกตใช่ไหมฮะ ย่อขึ้นย่อขึ้นใช่ไหมฮะขึ้นมาเรื่อยๆครับขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงจุดนี้ครับพี่ก็บอกเหมือนกันใช่ไหมครับว่าเอ๊ะตรงเนี้ย RSI ของเขาอะครับต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า นี่ทำไมเราไม่เรียกว่าเป็นจุดขายอะถ้าเกิดเราเอา เอ็ม เอ ซี ดี มาดูประกอบอะครับพี่ๆก็จะสังเกตเห็นได้เหมือนกันนะครับว่าตรง เอ็ม เอ ซี ดี อะครับมันยังไม่เกิดจุด dead cross นั่นเองซึ่งตรงเนี้ยครับเราก็ยังไม่จำเป็นที่ต้องเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับเพราะว่าราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้บวกกับครับเส้น เอ็ม เอ ของเขาอะครับถ้าเกิดดูจาก สังเกตเห็นชัดเจนนะครับเส้น เอ็ม เอ ของเขายังไม่มีการราคาปิดของเขายังไม่มีการหลุดด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะแต่ถ้าเกิดเราดูจากจุดนี้พี่ๆจะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมฮะ อ่าราคาเขาหลุดเส้น เอ็ม เอ RSI ของเขาก็อยู่ช่วงต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า แล้วก็เกิด Death Cross อีกครับ ตรงนี้เราก็สามารถตีเป็นจุดขายได้นั่นเองนะครับ แต่หลังจากขายเรียบร้อยแล้วครับ ราคาเขาอาจจะไม่ได้ลงไปตามที่เราคาดหรอกครับ แต่ก็มีการย่อลงมาบ้าง และบางทีอะครับจุดเข้าซื้ออะครับ เราก็สามารถเข้าซื้อได้ณจุดนี้ได้เหมือนกันนะครับ จุดที่ราคาเขาสามารถทะลุเส้น เอ็ม เอ ใช่ไหมฮะ RSI ของเขาทะลุ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เกิดจุด Golden Cross ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ ซึ่งในเนื้อหาเนี่ยครับ พี่ๆก็สามารถเรียนคลิปก่อนหน้าที่ผมสอนในการหาจุดซื้อได้ด้วยนั่นเองนะครับ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนกันเลยฮะ RSI ใช่ไหมฮะ สัญญาณ RSI ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เกิด Death Cross นะครับ แล้วก็เส้น เอ็ม เอ ของเขาอะครับ ก็คือราคาหลุดเส้น เอ็ม เอ นั่นเอง ตามตัวอย่างเลยครับ ราคาของเขาหลุดอะไรครับ หลุดเส้น เอ็ม เอ ใช่ไหมครับ RSI ของเขาอะครับ ก็ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็อยู่ในช่วง ห้าสิบ ด้วยนั่นเอง แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราอยากมา confirm สัญญาณนะครับ คือ เอ็ม เอ ซี ดี ของเขาอะครับ เกิด Death Cross นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากเกิด Death Cross นะครับ พี่ๆก็จะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมฮะ ตามสัญญาณสามสัญญาณนี้ครับ ที่มา confirm กันนะครับ ราคาเขาก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้นั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นทั้งหมดนะครับในการหาจุดขายราคาสูงด้วย RSI กันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบนะครับ ว่าถ้าเกิดพี่ๆอยากหาจุดขายราคาสูงด้วย RSI อะครับ ต้องดูอะไรกันบ้างนะครับ ข้อแรกเลยครับ RSI อะครับ เกิดสัญญาณ overbought หรือเรียกง่ายๆครับ คือราคาของเขาครับทะลุ ราคาของ RSI ของเขาครับทะลุเส้น เจ็ดสิบห้า นั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ RSI อะครับกับ เอ็ม เอ ซี ดี อะครับเกิด Death Cross นะครับ แล้วก็ราคาลงผ่านเส้น เอ็ม เอ นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเราก็สามารถตีเป็นจุดขายได้เช่นเดียวกันนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นทั้งหมดนะครับในการหาจุดขายในราคาสูงนะครับด้วยฟังก์ชัน RSI กันนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆชอบเนื้อหาคลิปนี้นะครับ ฝากพี่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ และเกิดพี่ๆอะครับ อยากดูฟังก์ชันอันไหนเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากสอบถามฟังก์ชันอันไหนเพิ่มเติม ก็รบกวนนะครับ ฝากคอมเมนต์มาสักนิดนึงนะครับ ทางผมนะครับ แล้วก็ทางอาจารย์ไพลินเองนะครับ ก็จะเอาเนื้อหาที่พี่ๆคอมเมนต์มาครับ มาทำเป็นคลิปต่อไปเพื่อสอนพี่ๆต่อด้วยนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากครับ